สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้ก็พุทธก็จะมาให้ความรู้ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาต่อจากที่แล้วเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ สิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือยัง คงเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะครับซึ่ง ในวันนี้เราก็จะมา พูดถึงเกี่ยวกับ ไข้เลือดออกครับซึ่ง สำหรับไข้เลือดออกนั้น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันมักจะ เกิดขึ้นหลังจากที่ มีฝนตก เพราะว่าพอมีฝนตกปั๊บยุงลายก็มักจะ ได้เพาะพันธุ์หรือว่าแพร่พันธุ์กันเพิ่มมากขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดๆนั้น เรามาพูดถึงเกี่ยวกับ ไข้เลือดออกซะก่อนว่า ไข้เลือดออกนั้น มันเกิดจาก เชื้ออะไร สำหรับไข้เลือดออกนะเขาบอกว่าเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสครับ เชื้อไวรัสนะ และติดต่อโดยยุงลายยุงลายเป็นพาหะนำโรค ยุงลายมักจะหากินในเวลากลางวัน และยุงลายนั้นก็ เป็นพาหะโดยการไปกัดผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกอยู่แล้วจากนั้นก็ไปกัดอีกคนที่ไม่ได้เป็น จากนั้นคนที่ถูกยุงลายตัวนี้กัดก็จะกลายเป็นโรคไข้เลือดออกได้ นะและก็นำสามารถที่จะนำไปแพร่สู่คนอื่นได้ ต่อไปอีกเรื่อยๆนั่นคือ เกี่ยวกับไข้เลือดออกนะครับสรุปง่ายๆก็คือไข้เลือดออกนั้นถ้าสมมติว่า เราโดนยุงลาย กัด ยุงลายนี่คือจะหากินเวลากลางวัน ถ้ายุงลายตัวนั้นไปกัดคนที่มีเชื้อไข้เลือดออกเชื้อไวรัสที่มี ไข้เลือดออกเชื้อโรคที่ป่วยเป็นไข้เลือดออก แล้วจากนั้นไปกัดคนที่ไม่ได้ป่วยก็จะเกิดการป่วยเป็นไข้เลือดออกได้ นะเราก็เลย รู้กันว่าไข้เลือดออกนั้นมียุงลายเป็นพาหะนำโรคนะครับ อาการทีนี้เรามาพูดถึงอาการ ว่าถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยคนนั้น เป็นไข้เลือดออกจะมีอาการอะไรแสดงออกมา ก็คือเขาบอกว่าอันดับแรกคือมีไข้สูงอย่างรวดเร็วก็คือพูดง่ายว่า ไข้นะขึ้นสูงมากคือพอได้รับเชื้อปั๊บนี่คือ มันจะมีระยะเวลาในการฟักตัวรวดเร็วมาก นะ ก็คือพอเป็นปั๊บก็ไข้ปุ๊บตัวร้อนอะไรแบบแบบนั้นเลยครับแบบคืออุณหภูมิร่างกายนี่คืออุณหภูมิสูงมากอะไรแบบนี้ นะ และหลายวันต่อมาก็จะมีอาการเบื่ออาหารครับ ปวดศีรษะ นะคลื่นไส้อาเจียนปวดท้อง และ บางคนก็จะมีอาการตามมานั่นก็คือมีจุดเล็กๆตามร่างกายตามมาเลยก็คือพูดง่ายว่าที่เราเรียกว่าเลือดออกนั่นนะครับออกมาก็คือมันก็เลยกลายเป็นจุดนะครับเขาเรียกว่านั่นแหละคือคือเลือดออก อุจจาระมีสีดำมีเลือดปนออกมาในระยะที่ไข้ลด คำว่าอุจจาระสีดำก็คืออย่าลืมครับเลือดมันออกครับออกมาทาง อวัยวะภายในอาจจะเป็นกระเพาะเป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อะไรพวกนั้นครับคือมีเลือดปนออกมาอุจจาระก็เลยกลายเป็นสีดำครับ และบางครั้งเวลาถ่ายนั้น ก็จะมีเลือดปนออกมาทาง อุจจาระด้วยนะ มีอาการกระสับกระส่ายคำว่ากระสับกระส่ายคือพี่ลูกเริ่มแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคนไม่ได้สติอะไรประมาณนั้นกระสับกระส่ายมือเท้าเป็นรอบปากเขียว อาจมีอาการปวดท้องหนักช็อกหนักนี่คือ ปวดท้องแล้วก็ช็อก ชีพจรเต้นเบาและก็ต่ำ นั่นคือ อาการของ โรคไข้เลือดออกนะคือถ้าชีพจรต่ำคือความดันต่ำคือถ้าเรา อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ รักษาไม่ทันนี่คือมีกะมีโอกาสที่จะ เสียชีวิตได้นะครับ อ่านั่นคืออาการที่ เราควรจะรู้เกี่ยวกับไข้เลือดออกนะครับก็คือพูดง่ายว่าอาการที่พูดได้พูดไปเมื่อข้างต้นว่า มันมีอาการเหล่านี้ถ้ามีอาการเหล่านี้ก็คือให้เราสันนิษฐานได้เลย ว่า เรามีโอกาสที่จะป่วยเป็นไข้เลือดออก ทีนี้ เรามาพูดถึง นะพูดถึงการปฏิบัติตนเมื่อเราเป็น ไข้เลือดออกเราจะปฏิบัติตัวยังไง หากมีไข้เอา สระอีกลายเป็นสระอือไปได้ยังไง หากมีไข้สูงติดต่อกัน สองถึงสาม วันและมีอาการคล้ายไข้เลือดออก เราไม่ควรที่จะ ทานยาเองหรือไปซื้อยา ลดไข้ยาแก้ปวดอะไรมารับทานเอง สิ่งแรกที่เราควรทำคือนี่ครับ เราควรที่จะไปพบแพทย์เลยครับเราจะปล่อยอาการนั้นให้มัน เป็นต่อไปหรือว่าเป็นรุนแรงครับไปหาหมอก่อนเลยให้หมอนั้นได้ทำการตรวจวินิจฉัย อ่า จะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้ว เรามีอาการแบบนี้นั้น มันเป็นไข้เลือดออกจริงไหม หรือถ้าเป็นจริงหมอก็จะได้รีบ ทำการรักษาโดยด่วนครับ อ่าข้อที่สองครับ ข้อที่สองคือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนที่เพียงพอ คือคำว่ารับประทานอาหารให้มีประโยชน์นั้น ก็คือหมายความว่าถ้าเรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็จะมี ภูมิต้านทานโรค มีภูมิคุ้มกันโรค ก็คือพูดง่ายว่า เชื้อเหล่านี้ก็อาจจะเข้ามาในร่างกายเราแล้วก็อาจจะถูกเป็นเลือดขาวหรือว่าภูมิต้านทานโรคเหล่านั้นต้านไว้เราก็อาจจะไม่ได้เป็นก็ได้หรือว่าอาจจะไม่เป็นก็ได้นั่นคือ อาหารที่มีประโยชน์และก็การพักผ่อนให้เพียงพอโดยการนอนหลับ มีประโยชน์มาก นะก็คือพูดง่ายว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายเราอาจจะต้านทานได้เราก็จะไม่ป่วยได้ นั่นคือความหมายของรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และก็พักผ่อนให้เพียงพอ ต่อไปข้อที่สามครับ ปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด ก็คือพูดง่ายว่าในกรณีที่เราป่วยแล้วอย่าลืม หลังจากที่หมอตรวจวินิจฉัยให้ยามารักษาอาการพวกนี้ก็คือเราจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดอาการนี้ก็จะได้หาย หายขาดครับ นั่นคือสิ่งที่เราควรปฏิบัติตัวถ้าสมมติว่าเราป่วยเป็นไข้เลือดออก ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ป่วยล่ะ เราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไร อ่าเพื่อไม่ให้ อ่ามันติดต่อหรือว่ามันแพร่กระจายของโรคได้เราจะทำอย่างไร ตอนนี้เรายังไม่เป็นนะครับแต่เราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไร เพื่อไม่ให้เราเป็น ข้อที่หนึ่ง ระมัดระวังไม่ให้ยุงลายกัด คำว่าระมัดระวังก็คือพูดง่ายว่า ถ้าเราอยู่ในบ้านก็พยายามอยู่ อยู่ภายในบ้านเพราะในบ้านเราอย่างน้อยก็อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีมุ้งลวดมีประตูมีหน้าต่าง ถ้าเราอยู่ในบ้าน เราปิดประตูหน้าต่าง หรือถ้าเราเปิดประตูเปิดหน้าต่างอย่างน้อยเรามีมุ้งลวดกั้น ยุงลายก็ไม่สามารถที่จะ เข้าไปในบ้านได้ยุงลายก็ไม่มีโอกาสที่จะกัด เข้าใจไหมครับนักเรียนครับ อ่าข้อแรกนี่คือทำไงก็ได้ ไม่ให้ยุงลายกัด หรือยุงอะไรก็ช่างครับอย่าให้มันกัดดีที่สุดครับ ข้อที่สองครับทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย คำว่าทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายก็ เขาเรียกว่าไงครับก็คือตรงไหนที่มันน่าจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์ของยุงลาย เราก็ควรที่จะทำลายทิ้งให้หมด อ่าเราก็จะปลอดภัยครับ ข้อที่สามเขาบอกว่า ปฏิบัติตามมาตรการห้าป อ่า ห้าปของกระทรวงสาธารณสุขเนาะ ปแรกก็คือปิด ปิดภาชนะทุกอย่างให้มิดชิดครับ คือพูดง่ายว่าไม่ให้ยุงลายนั้นสามารถที่จะเข้าไป ไข่ไปเพาะพันธุ์ได้ โอ่งน้ำอะไรพวกนี้ปิดปิดทุกอย่างครับที่มันมันมันสามารถที่จะเพาะพันธุ์ได้โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับน้ำคือเราปิดให้มิดชิดครับยุงลายเข้าไม่ได้มันก็เหมือนกับว่าตัดต้นตอการเพาะพันธุ์ของของยุงลายแล้วครับ อันที่สองครับ ปอแรกคือปิดเนาะ ปอที่สองคือเปลี่ยนคำว่าเปลี่ยนในที่นี้ก็หมายความว่า เปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆอย่าให้น้ำนั้นนิ่งเป็นเวลานานๆยุงลายจะมักไปชอบไปไข่ไว้ ที่ไหนบ้างที่เราต้องเปลี่ยนหนึ่ง จานรองตู้กับข้าวอ่าบางคนก็อาจจะงงว่าเออครูครับทำไมต้องมีจานรองตู้กับข้าวคือตู้กับข้าวนะคืออย่าลืมว่า เราเอาไว้เก็บกับข้าวครับ นะทีนี้ถ้าเราไม่เอาจานรองใส่น้ำไว้ มันอาจจะมีมดมีแมลงสาบมีอะไรคือ สามารถที่จะ ไต่ขึ้นไปในตู้กับข้าวได้แต่ถ้าเรามีจานรอง มันมีน้ำครับในจานรอง อ่าในตู้กับข้าว ไม่ว่าจะเป็นมดไม่ว่าจะเป็นอะไรพวกนี้ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนบ่อย ถ้าสมมติว่าสองวันสามวันเราเปลี่ยน ยุงลายไข่ไว้ปั๊บมันทำไม่ทันได้ฟักออกมาเป็นตัวเราก็เอาไป เททิ้งแล้วเป็นไงครับเททิ้งไข่มันก็ฝ่อหรือถ้าฟักเป็นตัวออกมาแล้ว มันก็ตายครับเพราะมันไม่มีน้ำครับ นอกจากจานรองตู้กับข้าวแล้วก็อาจจะเป็นพวก ขวดน้ำที่เราอาจจะเอามา อะไรดีล่ะอาจจะมาแช่ต้นไม้เพื่อขยายพันธุ์ อะไรพวกนี้เราก็ควรที่จะปิดนะหรือว่า อาจจะเปลี่ยนแต่ถ้ามันเปลี่ยนยากก็อาจจะหาวิธีการปิด หรือไม่ก็คืออย่างแจกันดอกไม้ครับที่เราไหว้พระ หรือเราเอามา วางแจกันโต๊ะรับแขก เราก็ควรที่จะเปลี่ยนน้ำบ่อยครับเพื่อไม่ให้ยุงนั้นได้ทำการขยายพันธุ์ อันต่อไปคือปล่อยครับ ปอที่สามคือปล่อย คำว่าปล่อยในที่นี้หมายความว่า ตรงไหนที่มันเป็นน้ำอย่างเช่นโอ่งน้ำโอ่งน้ำดื่มโอ่งน้ำใช้อะไรพวกนี้ วิธีการง่ายๆครับอ๋อคุณชอบไข่ใช่ไหม เราก็เอา ปลามาปล่อย อย่างเช่นปลาหางนกยูง ปลาซอดอะไรพวกนี้ครับ มันเป็นปลาที่ ปลามิดไนท์อะไรพวกนี้ตัวเล็กนะครับ มันกินลูกน้ำนะครับ หรือว่าลูกยุงหรือคนอีสานเรียกแมงงองแงงนี่ครับ มันกินพวกนี้ครับถ้าเราปล่อยไปปั๊บพวกนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะ ที่จะอะไรครับที่จะขยายพันธุ์เพราะว่าปล่อยมาปลาสอดปลามิดไนท์ปลาหางนกยูงพวกนี้ก็จะกินเป็นอาหารเห็นไหมครับ ก็จะทำให้มันไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ ปที่สี่ครับคือปรับคำว่าปรับในที่นี้ก็คือปรับทัศนียภาพรอบๆบ้านของเราครับว่า อ่า มันมีต้นหญ้ามันมีต้นไม้ รกไหมถ้ามันรกเราปรับให้มันโล่งเตียนครับยุงก็จะไม่มีที่เกาะที่อาศัย ยุงก็จะ ห่างออกไปจากตัวบ้านเราครับเพราะว่าถ้าเป็นบ้านบริเวณบ้านมันรก มีต้นไม้ทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยหรือต้นหญ้าพวกนี้ยุงก็จะชอบเกาะ ถ้ามันไม่มีที่เกาะเนี่ยมันก็จะหนีออกไปครับ อ่า ในสภาพให้มันดูโล่งแล้วก็โดนแสงแดดส่องยุงจะไม่ชอบมันจะหนีไปครับ และ ปอที่ห้าคือ ปฏิบัติตาม หรือว่าปฏิบัติการจัดการทุกขั้นตอนครับ คำว่าปฏิบัติการทุกขั้นตอนก็คือ ปฏิบัติการกำจัดยุงให้ราบคาบประมาณนั้นก็คือพูดง่ายว่าทำทุกวิธีทางเพื่อที่จะไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย นั่นคือหลักห้าปอของ กระทรวงสาธารณสุขเนาะ นี่คือ อ่า ไข้เลือดออกนะอาการ การปฏิบัติตนและก็ การป้องกันครับก็ อยากจะฝากนักเรียน ชั้น ประถมศึกษาปีที่สามไว้ว่า เราพยายามปฏิบัติตามที่ได้รับฟังจากที่พูดได้ให้ความรู้ไปเมื่อข้างต้นว่าถ้าเราสามารถปฏิบัติตามได้ทุกข้อ มันก็ยิ่งห่างไกลหรือว่าปราศจากหรือว่าปลอดภัยจากไข้เลือดออกได้ แต่ถ้าเราปฏิบัติได้ไม่ครบเราก็ควรที่จะระมัดระวังหรือบ้านไหนที่เราไม่มี มุ้งลวดวิธีการก็อาจจะป้องกันโดยใส่เสื้อแขนยาวไม่ให้มันกัดหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะเวชภัณฑ์ที่ทาป้องกัน ยาจุดกันยุงอะไรพวกนี้ครับเพื่อไม่ให้ยุงนั้นมากัดเราได้เราก็จะปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกได้นะสำหรับวันนี้สิ่งที่คุณให้ความรู้ก็อยากจะฝากให้นักเรียนนั้นได้นำไปปฏิบัติครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เป็นฤดูฝน เราก็ควรที่จะระมัดระวังครับจะให้ โรคภัยไข้เจ็บนั้นมาแพร่ผ่านเราได้สำหรับวันนี้ก็ยังไม่มี บ้านหรอกครับ ก็ฝากไว้ก่อนครับจบเรื่องไข้ โรคติดต่อก่อนเราถึงจะมีการบ้านแต่ก็ฝากไว้ว่าถึงแม้จะไม่มีการบ้านก็อย่าลืมครับอ่านทบทวนบ้างหลังจากที่ได้ความรู้จาก พุทธไปสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ